สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะ KSGAMER นะฮะเหมือนเดิม แล้วเราจะมาอัปเดต patch นะครับ ประจำวันที่ 4 สิงหาคมนะฮะ 2564 นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ยบ่ายโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมา live stream กันอีกนะฮะ โอเคเพราะว่าผมอ่าน patch คร่าวๆแล้วมันน่าสนใจมากนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มจากปกแพ็คเอ้ยปก patch วะปก patch นะเป็นรถโอดินนะฮะซึ่งรู้แน่นอนว่า มันจะต้องไม่ใช่รถคันนี้แน่นอน <laughs> อย่างน้อยที่ให้รู้ก็คือ Panzio ไม่เข้านะครับ หลายๆคนอาจจะคาดหวังรอมันเข้าแต่มันไม่เข้านะ หนึ่งนะเพิ่มรถใหม่ 3 คันนะครับ ได้แก่โอดินนะหมวด Exotic อ่ะโอดินคันนี้ ก็เช่นเดิมหาได้จากการเปิดแคปซูล แล้วก็รถ SUV นะครับ คันนี้นี่ราคาก็ประมาณนี้เลยนะ สามารถซื้อด้วยเรนได้นะในเวล 35 12 ล้าน แล้วก็เมเปิลหมวดสปอร์ต คันนี้ก็ดูเท่ดีแต่ผมก็ไม่ซื้ออยู่ดีอะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุด drop ชุดแต่งของรถทั้ง 2 คันนะครับ แล้วก็เพิ่มไอเทม BZO แคปซูลอันนี้ก็เฉยๆ ไม่มีอะไร คงไม่มีใครไปนั่งเปิดหรอก แล้วก็นำรถ อะไรเนี่ยนำรถแคปซูลออกจากร้านค้า อุ้ย rare อีกแล้ว ไม่น่า rare ผมดูจากทรงแล้วน่าจะกลับมาขาย 299 หรือไม่ก็ 385 เอ้ย 389 389 บาทอะ แล้วก็เพิ่มภารกิจใหม่ฮะเลเวล 40 ฮารุน่าที่หมด passion ภารกิจแท็กซี่เมารถ อันเนี้ยน่าสนใจ เดี๋ยว live stream ผมจะไปขับให้ดู มัน drop ไอ้นี่เห็นปะอัปเกรดชิปกล่องเปล่า อันนี้เป็น standard อยู่แล้ว แล้วก็มีที่รียาง ไอ้ที่รียางเนี่ยนะ ราคาน่าจะตกชิบหายแล้วนะเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ Anubis Set A Anubis Set B อันนี้น่าจะเป็นเซตของ Panzio ซึ่งถ้ามัน drop แบบนี้เดือนหน้าเข้าแน่นอนครับผม โอเค drop ที่นี่นะฮะฮารุน่าที่หมด passion แท็กซี่ประสบการณ์สูง เดี๋ยวเราไปลุยกันแน่นอน แล้วก็ 6 นะครับ เพิ่มเซต raycity TGA 2010 สามารถทำ quest ได้ที่เมืองนำซาน เงื่อนไขทำ quest ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะไปทำด้วย ผมอาจจะทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยไปวิ่งไอเวล 40 เพราะว่าเซตนี้ผมชอบมาก ผมไม่ได้ชอบที่ option นะ ผมชอบที่เอฟเฟกมัน เอฟเฟกมันสวย เดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันสวยแค่ไหน และ 7 นะฮะ เพิ่มไอเทมเซตวันแม่ก็ต้องทำ quest เหมือนเดิม แล้วก็ 8 เพิ่มเซตวันพ่อ เอ้ย มันเหมือนกันด้วยเนี่ย ไม่เหมือนกันเหรอวะ คล้ายๆกันเลย เหมือนกันเลย อ๋อ มันอาจจะคนละปีกันมั้ง ช่างมันเถอะแล้วก็เซตวันพ่อ เซตวันพ่อเนี่ย option ดีนะ แต่ก่อนผมจำได้ว่า <laughs> ดู quest มันดี เก็บ lucky lane สีทองแดง 112 เหรียญดูดิ 10 เพิ่มตู้หมุนไข่แคปซูล ฟิล์มกับป้าย TSG 2009 นะ น่าจะมีแค่ฟิล์มกับป้าย แต่ไม่มีล้อ ตอนแรกผมเห็นล้อผมตกใจนะ ล้อไม่โคตรเท่เลย TE 37ด้วยมั้งเนี่ย แต่เขามีแค่ฟิล์มกับป้ายทะเบียนใส่ครบเซตแล้วก็จะได้ Max RPM 100 นะฮะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเอาจริง เพราะว่าสุดท้ายฟิล์มมันก็ไม่ได้มีแต่งสองอะเราใส่เซตนกอะไรอย่างงี้มันก็กบอยู่ดีนะ ส่วนใหญ่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร quest ที่รับได้ NPC อ๋อ ฮะ เพิ่ม quest แจกไอเทมสีชมพู อ๋อ เข้าใจละ เพิ่ม quest แจกไอเทมสี คือ drop ไปเหรอ ช่างมันเถอะ ก็เป็น quest ไอเทมสีอะแต่อันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจ โอเค 12 เพิ่ม quest ชุดแต่ง SSOL อันนี้ก็เฉยๆ 13 เพิ่ม quest รถตุ๊กตุ๊กกีหมวด city มี quest รถตุ๊กตุ๊กมาแล้วนะเนี่ย แล้วก็ 14 นะฮะ เพิ่มแคปซูลเซตบูดากอน เซตบูดากอนก็เม็ดละ 150 บาท ซึ่งแพงชิบหาย แต่ผมคิดว่าน่าจะมาแป๊บเดียวมั้ง เพราะว่าเกมเซิร์ฟนี้เขาชอบเน้นของให้มัน limited นะฮะ แต่ฟิล์มไม่ค่อยสวยอะถ้าเปลี่ยนสีไม่ได้นี่คือฟิล์มเน่ามาก แต่มีเอฟเฟกต์มังกรที่หัวแน่นอนดูจากทรง โดยเอฟเฟกต์เซตมีดังนี้นะฮะ max บวก 15 torque 20 SP 7 ความพึงพอใจบวก 5 boost overdrive 8 ไม่น่าเกลียด ถือว่า option ใช้ได้ 15 ปรับสมดุลของรางเอ้ย ออฟไม่ได้ใช้ได้ดิ มันบวกพอใจ 5 นี่คือ อ๋อ แย่แย่แย่กว่าผีนิดนึง ผีดีกว่า ผีดีกว่า แต่ผีไม่มี torque กับ max อะผมก็ไม่รู้นะว่านี่ดีกว่าเปล่า 15 ปรับสมดุลของรางวัลเวล 41 ถึง 45 โดยจากเดิม 2.5 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นคูณ 2 ธรรมดากับ 10%ว้าว โดนปรับแล้ว แล้วก็จากที่อ่านนะ ก็ยังมีเซตนกอยู่นะ ความรู้สึกที่ผมอ่านจากในหัวข้อนี้ 16 เพิ่มสนามแข่งใหม่ โอเคเดี๋ยวผมก็ไม่ได้แข่งอยู่แล้ว ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากอ่านเพิ่มเติม ก็ไปอ่านได้ที่หน้าเว็บเกมนะฮะ ผมจะไม่แปะลิงก์กันหรอกนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยววันนี้มา live stream แน่นอนนะครับ เย็นๆประมาณ 4 โมงเย็นมั้ง น่าจะมาละ วันนี้มาไวเพราะว่าอยากไปเก็บ quest นะครับ โอเค เจอกันทุกคน สวัสดีครับ bye ฮะ